พี่ฟุกคะ
คะ
พี่เฟิร์สคะหนูเอาเส้นเหลืองค่ะ
เอาที่เรียนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะตอนนี้เวลา 10:01 นะคะ เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านค่ะเราไม่ทานข้าวเช้ากันเราเลยมาทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะนี่บรรยากาศนะคะอ่ะสวัสดีค่ะก่อนพี่เฟิร์ส
สวัสดีครับ
ต้องเค้กสวัสดีค่ะอาหอมสวัสดีค่ะให้ป้าก่อน
โน
อ่ะแม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
คืนมา
อาบน้ำเสร็จก็ไม่ได้อะไรเลยค่ะวิ่งตามเขาตลอด
<laughs> แม่เจี๊ยบมาจากวัว
หลังหลังที่โลกเดียไปได้เฮ้ยมันแอดอกเตีย
<laughs> แม่เจี๊ยบมามัวแต่ไปวัวแล้วก็วิ่งตามเขา
เอาเส้นอะไรคะ
เส้นเหลืองเหลืองไม่เอาผักนะลูก ของ
แม่ยังไม่หิวอ่ะมันไม่เอาหรอก
เนาะ นี่บรรยากาศกลางทุ่งนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวกลางทุ่ง ร้านในหมู่บ้านนะคะแบบบ้านๆน้ำใสหมูลูกไม่เอาผักของ
มีเหลือง
นี่ค่ะบรรยากาศแบบ บ้านๆ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าก๋วยดูดิ รอดูกันนะคะว่าก๋วยเตี๋ยว
เฟิร์สยังพี่เฟิร์ส
มาแล้วเป็นยังไงกันเนาะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ใส่ผัก
ยาย
มาแล้ว
กินให้หมดนะ
กิน
ค่ะอันนี
ถ้วยบักใหญ่
อย่าเพิ่งกินน้ำอย่าอิ่มก่อน
้เล็กน้ำตกค่ะเล็กน้ำตก มาแล้วค่ะแต่ละคนรอกันค่ะดิฉันมาก่อน
ใช่ค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
เอ้ยใช่ค่ะอร่อยมากเลยนะคะ
ยังไม่กินเลยค่ะ
ล่ะคะ
น้ำมันล่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
น้ำมันล่ะ
เจ้าของช่องมาคนแรก
ดู สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
น้องเค้กสั่งอะไรคะ
ฉันเรียน
คุณเอาผักเข้ามาเยอะแค่เอาเก็บอันนึงไป
เส้นเหลืองเส้นเหลืองเหรอคะ เวลาโอ้โหอย่าเพิ่งกินน้ำเยอะนะคะเดี๋ยวกินเส้นไม่ได้นะคะลูก
ไม่คิดว่าเหลืองนะ
หลานดิฉันมีแต่ไซส์แบบ
ไม่คิดว่าเหลืองนะ
แม่ค่ะมันดักที่ไหนขึ้นมา
พูดไป พูดอะไรก็ตอนนี้มาปรุงเครื่อง <laughs> พูดว่า
พวกพี่มาปรุงเครื่องค่ะใส่น้ำตาล2 ช้อน
เราไม่ใส่เยอะเนาะเดี๋ยวเครื่อง
ใช่เดี๋ยวหวานอ่ะ
จะหวาน
เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวดราม่า
เมื่อวานนาง
เดี๋ยวอันนี้เราใส่อะไรบ้างคะลูก
น้ำส้มสายช
น้ำส้มสายชูู
2แล้ว
ใส่ทุกอย่างสองค่ะจิ๊กกินแต่พริกที่ช่วงนี้พริกไปไม่ไหวค่ะ รากฟัน
ว้าว
2
แล้วก็น้ำปลา
ทุกอย่าง น้ำปลาสองจ๊อก
คุณคิดว่าใบแมงลักนั่นเนี่ยไหม
มันไม่สองจ๊อกแล้วนะ
ใบแมงลักนั่นเนี่ย
โหระพา
มีกะปิด้วยเฟิร์สหันไปดูกะปิกับพริกสดเขาสิโอ้
นี่ค่ะกะปิกับพริกสดค่ะ
พริกสดเลยนะพริกไม่ได้คั่วนะลุงเนาะ
ใช่
อะไรนะ ใช่อะไรนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฆ่าได้ยังไงหนูเป็นผู้ชาย อืม
มันเป็นกระเท
มาม่าต้มยำเหลืองน้ำใสไม่ผัก
ย
ว่าถือกล้องมา
อือหือเอามาเดี๋ยวแม่เท
มาม่า
ของใครนี่
ต้มยำน่า
เรื่องน้ำใส
โอ้
กิน
มีผัก
อันนี้ของเค้ก
ไอเบลขอนะเค้กขอกินหน่อยนะ
มาม่าต้มยำน่ากินนะ
อันนี้ของเค้กค่ะ
ขอชิม
ผมเค้กเอา
อ่ะ
ซ้ำ
เอ๊ะก็ที่ปรุง
อ่ะไม่เอาเค้กพูดใหม่เค้กพูดใหม่ค่ะ
มาไหมก่อน
เอาช้อนกับส้อมค่ะนี่เอาช้อนยาวไหม
เอาคนดาว
เอาช้อนยาวค่ะลูก
เก้าอี้เตี้ยไป
เก้าอี้เตี้ยไปบอก
คุณยกไปทำไมล่ะลูก
กินได้ทานได้ไหมลูกทานได้ไหม
เห็นเก้าอี้ไหม
ไม่ปรุงในนั้นนะ
เกาอีกทีเลย
หนึ่ง
อันนี้ของเฟิร์ส
สอง สาม
ต้มยำ
ได้มากเลย
สี่
จากเหม็นอ่ะ
อ่าเฟิร์สทานเค้กทานค่ะ โอ้โห อร่อย
ทำไมจอสยิบเลยนี่
โอ้โห มันร่วง เขาใส่ชุดยายจินะเนี่ย
มันแค่ ข้างหลังยังจะ
ฮะ
ชุดป้า
ป้า
ต้นหอม
ตอนผมเดี๋ยวมีตอนผมมาอีก โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาทานกันแต่ละคนยังไม่มาเนาะ
เหลืออยู่สามคนสามคนมาเร็วเลยสองคนยังไม่มา
เหลืออีกสองป้าไม่กิน
มันก็ไม่รู้
อ่ะถ่ายไป
สวัสดีคร
ช่วยกัน
ยัง
ับ
สวัสดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเมื่อกี้พากันถ่ายตั้งนานลืมกดค่ะ
ใช่ค่ะ
จบแล้วอ่ะ
ตกแล้วไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะ พวกกิน
อืม
ไปบรรยากาศ
อ่ะกินใส่กระลัง
ร้านก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้าน เวลา เป็นมื้อเช้าเราไม่อยากกินข้าวเลยมากินก๋วยเตี๋ยวกัน
ไปที่ไหนก็ตามที่กินได้ ตอนมาก็เตี๋ยว ตอนกลับก็เตี๋ยว เรากิน5 คน250เหรอ
ทุกไม่ใส่พริกเหรอ ที่โรงเรียนเขามีขายก๋วยเตี๋ยวไหม
จริงค่ะ
ใครเป็นคนไปขาย
เรียวมั้ง
เดี๋ยว
ตะเหลียวบ้านคลองอ่ะ
อ๋อ
อ่าค่ะลาทุกคนเลยค่ะ
ร้านแสงไหมเจี๊ยบ
ไม่ค่ะ
มาคำสุดท้ายเพื่อคนดูนะฮะ
อ่ะคำสุดท้ายพวกคนดูอ่ะ
พริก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 
เอ้ย
ระวังเผ็ดนะลูก อ๋อ
อ่ะค่ะ
พูดจัง
ยังไม่หยุด
โอ้โห
ใครกินหมดไหมเค้กกินหมดไหม นายใครกินหมดยังไง
หวาน
อร่อยแซ่บๆน้ำกันค่ะ
สั่งมาก็กินไม่คุ้ม
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่อยู่